ได้กินนะครับ
ครับสวัสดีครับผมแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงครับสมุสบอน ครับสมุสุแจครับพบกับผมบาบันโพนคนมุกดาหารพี่น้องตอนเช้าๆบรรยากาศทั้งหลังพี่น้อง
เนื้อหมู ใหม่ๆสดๆมาบริการ
เข้ากันกับหัวขนาดนะครับ
นะครับ ขายกัน
มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องนะครับ
นะครับ เอาบอก
ฝนกำลังใกล้สิตกพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งข้างหลังนะครับ
ด้านในด้านซ้ายด้านขวารถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง
ยอดภู นะครับเป็นปล่อยๆพี่น้อง
พี่น้องอยากจะได้เนื้อหมู
ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบาบันโพนคนมุกดาหารแต่ว่าอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาพี่น้องนะนะครับผม
นะครับพี่น้องอยากได้
นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับบาบานโพนคนมุกดาหารนะครับ
เอาพี่น้องนะครับ
ครับไปเบิ่งเลยครับ
บริการน้อง
ตอนเช้าๆครับฝนกำลังสิตกพี่น้อง เขากำลังเขียวครับ ยอดฟูยอดผู้ยอดผู้มีแต่หมอกพี่น้อง อยู่ภูเขาครับข้างหลังเป็นภูเขา ตอนเช้าๆฝนกำลังสิตกพี่น้อง ใกล้สิเข้าพรรษาแล้วนะครับอีกบ่กี่มื้อก็เข้าพรรษานะครับฝนก็เริ่มเริ่ม เริ่มสิตกเริ่มสิลงเลยพี่น้อง โอ้ฝนตกอีหลี เอาภาพบรรยากาศนะครับตอนเช้าๆพี่น้องนะครับมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ กับบรรยากาศ ฝนสิตกสิลงพี่น้องเนาะนะครับ